นายกรัฐมนตรีเตรียมเป็นประธานการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ทางเรือถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยทุกภาคส่วนนั้นร่วมกันซักซ้อมเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีติดตามจากรายงานครับ
เรือไม้โบราณล่องมาตามคลองผดุงกรุงเกษมรอดผ่านสะพานมัฆวานรังสรรค์มายังท่าเทียบเรือชั่วคราวข้างทำเนียบรัฐบาลเป็นการซักซ้อมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ทางเรือเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมายุ 5 รอบ 60 พรรษา 2 เมษายน 2558 ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานในพิธีวันที่ 25 กุมภาพันธ์ โดยเรือลำแรกจะนำเด็กเยาวชนจากชุมชนคลองหลวงแพ่งแสดงดนตรีสร้างบรรยากาศ จากนั้นจะเป็นขบวนเรือพระพุทธและเรือพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและตามด้วยเรือพายของพระพรหมบัณฑิตเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารและขบวนเรือพระสงฆ์อีก 60 รูป สิ่งสำคัญคือการรักษาระยะห่างให้เรือแต่ละลำมีระยะที่เหมาะสมสร้างความสวยงามโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างทุ่มเทซักซ้อมตกแต่งสถานที่ดูแลความสะอาดของลำคลองเพื่อสร้างภาพความประทับใจให้กับประชาชนที่ร่วมพิธีให้มากที่สุด โดยพิธีจะเริ่มขึ้นในเวลา 7 นาฬิกาที่คลองผดุงกรุงเกษมนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีและผู้ร่วมงานจะสวมเสื้อชุดผ้าไทยสีม่วงเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีประชาชนสามารถมาร่วมพิธีทำบุญตักบาตรครั้งนี้ได้โดยกรุงเทพมหานครจัดรถรับส่งสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 022257612-4 หรือรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือ NBT